สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่เคนนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ผมเริ่มเก็บวัตถุมงคลของท่านมาน่าจะสักประมาณปี 4950 ช่วงนั้นนะครับ ก็ 15-16 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสักเริ่มต้น 2 เหรียญแรกๆของท่านก่อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะ ให้ดู เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับ กับ เหรียญรุ่น2ที่เป็นเนื้อท็อปของท่านนะครับ คือเป็นเนื้อเงินนะครับ ความแตกต่างก็จะมีนิดเดียวนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ สร้างมาแค่ 2,500 เหรียญแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในปี 47 นะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมได้มาก็มีทั้งเกศาแล้วก็ จีวรของท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงลึกในเหรียญรุ่นหนึ่งอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในตลับมันจะถ่ายยากนิดนึงครับ เลยจะถ่ายเหรียญเปลือยก่อนนะครับ ก็เลยมาดูเหรียญรุ่น2ที่เป็นเนื้อเงินก่อนนะครับ รุ่น2เนื้อเงินเนี่ยจะต่างอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยท่านยังใช้บล็อกเดิมในการสร้างนะครับ ก็เลย นะฮะด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยโชคดีนะครับที่ เพิ่มพศนะฮะหลังจากนั้นอีก2ปีนะครับ ก็เลยได้สร้างเหรียญรุ่น2นะครับ ก็เลยใส่พศ2549 เข้าไปนะครับ นั่นฮะตรงด้านล่างยันด้านหลังนั่นนะฮะ ก็เลยแยกได้นะครับ เนื้อ รุ่น2เนี่ยจะมีเนื้อเงิน นะฮะแล้วก็ มี เป็น เนี่ยนะฮะ เหรียญออกเป็นมันปูนะครับ แล้วก็มีเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ นี่ก็มีเกศากับจีวรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรอยจานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญเงินเลยดีกว่านะครับ เหรียญนี้ผมซีลเก็บไว้อย่างดีนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้โดนอากาศนะครับ เดี๋ยวเหรียญจะดำนะครับ ก็ซีล2ชั้นไว้นานแล้วนะครับ ก็เป็น10ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดเลยนะครับ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู ไม่ต้องผ่านพลาสติกนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อน ผมจะจับอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมจะวางแล้วก็ซูมอีกทีนะครับ ค่อนข้างถ่ายยากสักนิดนะครับเพื่อนๆแสงมันสะท้อนนะครับ เนี่ยนะฮะโฟกัสมันค่อนข้างยากนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ แต่จริงๆเป็นรุ่นสองนะครับผม เหรียญนี้เนี่ยท่านเมตตาจารให้ด้วยนะครับเนี่ยมีรอยจาร อยู่ ข้างศีรษะท่านทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะฮะด้านหน้านะครับ ส่วนที่ด้านหลังเนี่ย ที่ผมบอกนะครับว่าหลังจากที่ 2,500 เหรียญแรกที่เป็นรุ่นหนึ่งจริงๆน่ะหมดไปจากวัดเหรียญรุ่น2ก็ถูกสร้างขึ้นใน2ปีถัดมานะครับ แต่ก็เป็นความรอบคอบนะครับที่จะได้แยกออกนะครับก็เลย มีการเพิ่มพ.ศ. 2549 เข้าไปนะครับ ทำให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นเหรียญรุ่น2นะครับแต่ในรุ่นหนึ่งน่ะ 2,500 เหรียญเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับเลยไม่มีเนื้อเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อเงินครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดขึ้นในรุ่น2นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อเงินรุ่นแรกของท่านนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูขอบตัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เหรียญเงินจะค่อนข้างถ่ายยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูรอยหูเหรียญ นี่นะครับ เจาะด้านหลังก็จะมีรอยปิ้นๆนะครับ นี่นะครับปิ้นขึ้นมารูเล็กๆนะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ เพื่อลองจำฟอนต์จำอะไรไว้นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่างงว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับถึงด้านหน้าจะเขียนว่าเป็นรุ่นหนึ่งแต่ก็เป็นรุ่นสองนะครับ เพราะว่านี่นะครับ2549นะครับคือรุ่นสองนะครับไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งจะไม่มีนะครับ จะเหมือนกันทุกอย่างเพิ่มแค่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ ลองเอียงๆดูนะครับ เนี่ยนะฮะ รอยเหล็กจารที่ท่านลงไว้ให้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับเนี่ย ถ้ามีโอกาสเพื่อนลองหาเก็บไว้นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่เคนนะครับท่านเป็นพระ สายหลวงปู่มั่นนะฮะ นี่นะข้างหลังเห็นว่าวัดป่าหนองหว้านะครับ ตำบล พายมูลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ2549นะครับ แล้วก็มียัน3แถวนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งแต่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นสองนะครับใช้บล็อกของรุ่นหนึ่งมาปั๊มนะครับเพราะว่าประหยัดนะครับ แล้วก็เพิ่มคำว่า2549เข้าไปรุ่นหนึ่งเนี่ยสร้าง2547นะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่นหนึ่งอีกสักทีนะครับเพื่อน เนี่ยครับรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งแท้ๆเป็นเนื้อทองเหลืองอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะก็มีรอยจานเหมือนกันเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ แต่รุ่นหนึ่งเห็นไหมฮะใต้ล่างยันจะไม่มีคำว่า2549นะครับเพราะรุ่นนี้สร้าง2547นะครับ เนี่ยนะครับ ต่างกันนะครับ เห็นไหมฮะ2549นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับผม โอเคครับวันนี้ ก็อยากจะทำ วัตถุมงคลหลวงปู่ท่านเก็บไว้นะครับ จะได้เอาไว้ศึกษาไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดู เนื้ออื่นสักนิดนึงนะครับ รุ่นสองนะครับ เนี่ยลมมันปูนะครับ ฮะมี2549เหมือนกันนะครับเพื่อน เนี่ยนะ2549เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะมี2549เหมือนกันนะครับสามเนื้อนะครับ สามเนื้อ นะครับ นี่นะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ